สวัสดีค่ะ สั่งซื้อจาก Lazada นะคะ อันนี้จะเป็นถุงขยะนะคะ ซื้อมาราคาเท่าไหร่ ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทค่ะ ดีกว่าซื้อสั่งออนไลน์นะคะ ก็จะคุ้มกว่า ซื้ออะไรยี่สิบบาท ร้านยี่สิบบาท เรามาดูกันค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนตัดก่อนตัดแล้วก็ฉีกนะคะ เหนียวมากค่ะ ถุงกระดาษ เลือกสีดำมานะคะ เรามาดูกันว่าคุ้มขนาดไหนจ่ายร้อยเจ็ดสิบห้าบาทได้กี่ชิ้นนะคะ นี่ นี่นะคะ จาก Lazada ปึ๊บนี่ นี่นะคะ เขาบอกว่า ในเนี้ยมีหนึ่งร้อยชิ้น นี่คุ้มไหม ขนาดที่เขาให้ก็จะเป็น สี่สิบคูณห้าสิบ เซนนะคะ ได้ห้าสีเลย สีม่วง สีเขียว สีฟ้า สีเหลือง สีชมพู ได้มานับกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จ่ายเป็นร้อยเจ็ดสิบห้าบาท คุ้มมากๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าซื้อในร้านยี่สิบบาทนะคะ สีดำมวลมวลเล็กๆประมาณเนี้ย เหมือนจะมีตัวอย่างไม่มีเป็นเงี้ย มี มีแค่สามสิบถุงใช่ไหมแนนนี่ ใช่ไหม ยี่สิบบาทมีแค่สามสิบถุง แต่เนี้ยม้วนนึงมียี่สิบ แล้วเราได้ห้าชิ้นก็เป็นหนึ่งร้อย คุ้มกว่า ง่ายๆเลยก็เอาร้อยเจ็ดสิบห้าบาทที่เราจ่ายค่ะ หารหก หกร้อยชิ้น มันก็จะเป็นจำนวนส่วนต่างออกมา คุ้มมากค่ะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะวางลิงก์ข้างล่างให้ค่ะว่าสั่งซื้อจากเพจไหน ช็อปออนไลน์จาก Lazada ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ